รายงานผลการปฏิบัติงาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 นางสาวปรียาภรณ์ นารังสี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียน Bansuntisuk สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 โรงเรียน Bansuntisuk ตั้งอยู่เลขที่ 76 หมู่ 13 ตำบลสระตะเคียน อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา มีพื้นที่ทั้งหมด 52 ไร่ 3 งาน 72 ตารางวา เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดกลาง เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 350 คน และมีบุคลากรทั้งสิ้น 24 คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ดำเนินการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษาและความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนของครู มีหลักฐานร่องรอยการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง ครูนำผลการวัดและประเมินผลผู้เรียนไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามวัตถุประสงค์ ได้กำกับติดตามและประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษาของครู จัดทำรายงานผลใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และนำผลไปปรับปรุง การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา จัดทำคู่มือแผนการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้วิชาชีพ PLC จัดทำคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ให้ครูจัดทำรายงานการประเมินตนเองรายบุคคล การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำวิจัยชั้นเรียน เพื่อปรับปรุงการเรียนรู้และพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. ด้านการจัดการบริหารการศึกษา การจัดการบริหารการศึกษาให้เป็นตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจของเป้าหมายของสถานศึกษา ตามกฎระเบียบ ข้อบังคับ จัดทำคำสั่งมอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ โดยคำนึงถึงความรู้ ความสามารถ และความต้องการของสถานศึกษา การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการมอบหมายงานให้บุคลากร จัดตั้งกิจกรรมสภานักเรียนและสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ดำเนินการตามแผนและรายงานผลการดำเนินงาน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน พัฒนาและจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่เข้มแข็งและทั่วถึง ช่วยเหลือแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล จัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และบันทึกข้อมูลจัดทำข้อมูลด้านการให้ความช่วยเหลือผู้เรียน ทั้งด้านการเรียน ด้านพฤติกรรม ด้านสุขภาพ และด้านอื่นๆ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงาน สภาพปัญหา และความต้องการของโรงเรียน นักเรียน และชุมชน การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ศึกษาองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการออกแบบนวัตกรรมการบริหารการศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาครูและบุคลากรด้านการพัฒนานวัตกรรม 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและการพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ชุมชน และเครือข่าย จัดทำบันทึกข้อตกลง สร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมเพื่อคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรทางการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชนและงานจิตอาสา เสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ จัดทำ ID Plan ในการพัฒนาความรู้ ความสามารถ ทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพของผู้เรียน ครู และสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาประสิทธิภาพการจัดการเรียนการสอนโรงเรียน Bansuntisuk ด้วยรูปแบบการนิเทศแบบ C4 โมเดล และกระบวนการ PLC ซึ่งเป็นรูปแบบการนิเทศที่เน้นช่วยเหลือ สร้างแรงจูงใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ร่วมใจกันพัฒนา 1. วิธีดำเนินการ ขั้นวางแผน คุณครูและบุคลากรทุกคนร่วมกันประชุมวางแผน วิเคราะห์ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา สภาพปัจจุบันปัญหาเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน ความต้องการของครูผู้สอน จัดลำดับความสำคัญที่ต้องการแก้ปัญหาหรือพัฒนา ขั้นดำเนินงาน ครูเต็มใจที่จะปฏิบัติตามวิธีการแก้ไขปัญหา หรือพัฒนาที่ได้กำหนดร่วมกับผู้บริหาร หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ดำเนินการนิเทศโดยดำเนินการตามปฏิทินนิเทศที่กำหนดในแต่ละกิจกรรม ขั้นตรวจสอบประเมินผล นำผลที่ได้เป็นรายบุคคลมาพิจารณาตามเกณฑ์ ครูทุกคนประชุม PLC ร่วมวิเคราะห์หาสาเหตุ จุดเด่น จุดด้อย เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอด หรือหาแนวทางแก้ปัญหาร่วมกัน ขั้นปรับปรุงแก้ไขและพัฒนา ร่วมกันพิจารณาหาแนวทางที่เหมาะสม เปิดโอกาสให้ครูได้เสนอวิธีคิด และร่วมสร้างสรรค์รูปแบบวิธีการ เครื่องมือ และสื่อการเรียนรู้ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพ และพัฒนานักเรียนให้อย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ผู้เรียนร้อยละ 80 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สูงขึ้น ครูผู้สอนร้อยละ 80 มีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ เชิงคุณภาพ ผู้เรียนได้รับการพัฒนา มีคุณภาพและคุณลักษณะตามเป้าหมายของหลักสูตร ครูผู้สอนมีนวัตกรรมการจัดการเรียนที่เหมาะสมกับผู้เรียน ผู้บริหารการศึกษามีนวัตกรรมการบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โรงเรียนมีคุณภาพ ผู้เกี่ยวข้องให้การยอมรับและพึงพอใจการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา คณะกรรมการกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาชมตะวัน องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. มีความยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้อื่น 3. กระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม กล้าคิด กล้าแสดงออก และกล้าตัดสินใจ 4. เป็นผู้มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง 5. มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน และปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ 6. ปฏิบัติงานอย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ 7. รักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีได้ 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างบุคคล 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ 10. เป็นผู้มีวินัยและรักษาวินัย